ในตลาดประเทศไทยเปิดตัวกระบะ Ford Ranger Raptor Mitsubishi XRT และมีกระแสข่าวจากฝั่งออสเตรเลียที่จะมีการนำ Toyota Hilux GR Sport มาสู้ในตลาด ไหนๆก็มีรถกระบะรูปร่างขนาดใหญ่แล้ว ทำไมถึงไม่นำกระบะ full size มาขายซะเลย เพราะอะไรประเทศไทยถึงไม่นำรถกระบะพวกนี้เข้ามา วันนี้เราจะมาหาข้อมูลกันนะครับ เราจะมาแบ่งเป็นส่วนๆกันเลยครับ อย่างแรกเลยรถกระบะหรือว่าพิกอัพเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 3 ไซส์ เพราะว่ารถกระบะไม่ได้แบ่งเป็น segment เหมือนกับรถเก๋ง เลยมีการแบ่งเป็นขนาดแทน คือ mini size middle size และ full size ครับ โดย mini size ก็คือรถกระบะขนาดเล็กครับ จะยกตัวอย่างให้เห็นได้ง่ายๆเลย ก็คือรถกระป๋อที่ใช้รับส่งคนในกรุงเทพ ซึ่งจะมีขนาดรถและเครื่องยนต์ที่เล็กกระทัดรัด ใช้ในการขนของที่ไม่หนักมาก และไม่ได้ใช้เดินทางไกลครับผม ใช้ในเมืองคล่องตัวและประหยัดน้ำมัน ยกตัวอย่างเช่น Suzuki Carry Nissan NV และ Daihatsu Hijet นะครับ ในไซส์ถัดไปนะครับผมนั่นก็คือ Middle Size คือรถกระบะขนาดกลางที่มีจัดจำหน่ายในประเทศไทยครับ ไม่ว่าจะเป็น dmax Revo Triton Navara Colorado ล้วนเป็นกระบะ Middle Size ซึ่งรวมถึง Ford Raptor ด้วยครับ โดยรถตระกูลนี้จะเป็นเครื่องยนต์ขนาดกลางที่มีตั้งแต่ 1.8 ลิตร ถึง 3.2 ลิตรครับ เป็นขนาดที่มีการใช้งานอเนกประสงค์และครอบคลุมมากที่สุด เพราะสามารถใช้ขนของและเดินทางไกลได้ และแน่นอนว่าบ้านเราไม่แพ้ชาติใดในโลกครับ เสริมแกร่ง body และช่วงล่างขนของกันเป็นตันๆ เกินน้ำหนักตัวรถกันเลย ซึ่งบางคันขนของได้มากกว่ารถบรรทุกเสียอีกครับผม และรถบรรทุกถึงก็ต้องยกนิ้วให้พวกเขาเลยครับ ต่อไปจะเป็นขนาดสุดท้ายแล้วนะครับ นั่นก็คือ full size truck หรือว่ากระบะขนาดใหญ่นั่นเอง เพราะถ้าใหญ่กว่านี้สำหรับบ้านเราจะเรียกว่ารถบรรทุกแล้วนะครับ กระบะ full size จะมีการใช้งานคล้ายๆกับ middle size เลยครับ แต่จะมีขนาดที่ใหญ่กว่ามาก และกระบะ full size ส่วนใหญ่จะมีทางฝั่งอเมริกา เพราะเนื่องจากลักษณะทางร่างกายที่มีรูปร่างสูงใหญ่กระบะ middle size จึงไม่ค่อยเหมาะแก่การใช้งานสักเท่าไหร่ครับ การใช้งานในบ้านเขานะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นการลากเรือหรือว่าเทรลเลอร์ที่มีน้ำหนักมากๆ ในส่วนของเครื่องยนต์จึงจะมีขนาดใหญ่เพื่อรองรับกับ body และการใช้งานครับ ยกตัวอย่างเช่น Toyota Tundra Ford F150 Nissan Triton และ Dodge Ram แต่อย่าน้อยหน้าไปเลยนะครับ เพราะว่าบ้านเราเนี่ยก็มีกระบะ full size เหมือนกันนะครับผม นั่นก็คือ Isuzu ELF นั่นเองนะครับ <laughs> แล้วถ้าถามว่าทำไมบ้านเราถึงไม่มีการนำกระบะ full size เข้ามาขาย อันดับแรกเลยครับ รถพวกนี้จะเป็นตลาดเฉพาะกลุ่ม ซึ่งถ้ามีการจัดจำหน่ายจริง อาจจะทำให้การทำตลาดนั้นไม่คุ้ม เจ้าตลาดจึงไม่มีการนำเข้ามาขายครับ แต่ก็สามารถซื้อผ่านผู้นำเข้าอิสระได้ และถ้ามีการนำเข้ารถที่มีการผลิตจากต่างประเทศนะครับ แน่นอนจะไม่พ้นภาษีสปาร์ตัน 300% หรือว่าภาษีนำเข้านั่นเอง และภาษีพวกนี้ครับก็จะทำให้ราคารถเนี่ยดีดสูงได้ถึง 4-6 ล้านได้เลย อย่างคุณซื้อ Ford F150 ก็จะสามารถซื้อ Ford Ranger ได้ถึง 3 คันเลยครับ เหตุผลถัดไปนะครับเป็นเรื่องของขนาดตัว เพราะว่ามันมีขนาดพอๆกับรถบรรทุกขนาดเล็ก จึงทำให้การใช้งานในเมืองเนี่ยอาจจะไม่สะดวกมากครับ ไม่ว่าจะเป็นการขับในทางหรือว่าการจอดในห้าง ซึ่งจริงๆมันจอดได้ครับ แต่คุณอาจจะเปิดประตูลงรถมาไม่ได้ เพราะอาจจะโดนรถคันข้างๆ และในทางซอกซอยบางเส้น คุณอาจจะหมดสิทธิ์ใช้เลยนะครับ เพราะมันไม่สามารถเข้าไปได้ หรือว่าเข้าไปได้แต่เลี้ยวไม่ได้นั่นเองนะครับและเหตุผลสุดท้ายที่ไม่มีการนำเข้ากระบะ full size นะครับนั่นเป็นเพราะว่าอัตราภาษีประจำปีแพงนะครับเพราะรถประเภทนี้นะครับจะมีเครื่องยนต์ที่ขนาดใหญ่จึงทำให้อัตราการจ่ายภาษีเยอะครับผมและในกฎหมายบ้านเรานะครับรถกระบะที่มีน้ำหนักเกิน 2.2 ตัน จะต้องจดทะเบียนเป็นรถบรรทุกวิ่งติดเวลาครับมันจึงเป็นอุปสรรคเล็กน้อยสำหรับบ้านเราไม่ว่าจะบรรทุกหรือไม่ก็ตาม และนี่ก็คือเหตุผลที่บ้านเราไม่มีกระบะ full size ขายครับแต่อย่าเพิ่งน้อยหน้าไปบ้านเราเก่งครับผม แปลงหน้าแปลงตาให้เหมือนกระบะ full size ออกมาหล่อๆได้หลายสำนักเลยครับ โดยการแปลงตัวรถก็จะมีการเปลี่ยนตั้งแต่ชุดกันชนด้านหน้าด้านหลัง โป่งแก้มข้าง ไฟหน้าและไฟท้ายครับ และถ้าอยากให้ทรงรถออกมาสวยเนี่ยแน่นอนต้องใส่ล้อออฟลึกเพื่อให้เข้ากับตัวโป่งของรถครับ เท่านี้ก็จะได้บอดี้รถทรงเมกาหล่อๆแล้วนะครับผมและในบางร้านประเทศไทยก็จะมีชุด kit พร้อมติดตั้งโดยไม่ต้องดัดแปลงมากมายด้วยครับสำหรับใครที่ทำเป็นตัวไหนมาบ้างนะครับก็สามารถมาอวดกันที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับฝากกดไลค์กดติดตามช่องทางสยามมอเตอร์ใน Facebook TikTok หรือว่า YouTube นะครับเพื่อจะไม่พลาดความรู้ใหม่ๆแบบนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ